อ่าทำคุณได้อ่านนี้ท่านก็ตัวยอมนะทำเสียงอ่ะทำเสียงแล้วก็ตัวย่อมนะว่าตัวเราคู่ตัเสียงยาวตัวเราคู่วาสิยงปอดตัวเราคู่วาสิ่งจำเจจำนาตัวดีนะแบบฝึกหัดนี่นะตัวด้วงด้วงนี่แหสียงยาวเนี่ยคุณรลักสิยงย่อด้วงนี่แหละกลุ่มอยู่ว่าด้วงนะด้วงนี่นะ นั่งกอลรวนไอ้หูวานหรืออะไรอะไรนะด้วงนั่งเนะลยอด้ไรเสียงอะไรนะนั่งกอนี่มันเป็นอะไรนะด้วงนี่น,น,นนะนนนะเอาถอมนะตัวด้วงรวงข้าวเขียวนี่ไงเสียงยาวล้านอะไมัอนอะไนะเสียงยาวน้ำเยะนะ็นยนะมัอนอะไนะอ่ะดว้วงตว,วงพ่วงร่วงกวน ้วนสวนชวนเนี่ยสิงยาวบ่อะไรนะก๊อฮ์ฮมุนส่วมท่วมรวมป่วยช่วยสวยช่วยเนี่ยสิงยาวบ่อะไรมันมันเดี๋ยระติดเสียงกุดตัวเนี่ยนะวันนี่นะเฮียเนี่ยนะอ่าแถวนั้น,ะนนะนะตัวท้างนะพวก ขวดลวดบวกเตียงเขียงเทียงเตียนนี casa, deven, ่ยนี่ยเบียงนั่งก็เสียงถ้ามันไม่ไรก็เบียงก็เพื่อกล่าก็ก็คือมันต้องตัวละอ่านเป็นเสียงจำนาเสียงเป่าอ่าตัวละอ่านยังไงก็จำนาก็คู่ก็รีจ้าวนะเอาถองทันด้วยนะเขียนเทียนเรียนเสียง เก in ี่ยวเขียวเขียวเขียวเปียกเปรียบเปรียบเมืองเรื่องเดือนนะสิ่งยามวดอะไรนะมาเลยเตือนเพื่อนเรือนเหลื่อเผือกเชือกเรือด เลือดเกือบเคิงเดินเงินเคยเลยเปิดนักเรียนเรียบร้อย,อย,อยนี่นะยินยินแลบร้อยนะเรียบนะเรียบร้อยนะตัวนั้นในแต่ในมันอ่านกำนันที่เป็นแลบร้อยแล้วเราเหมือนจะอย่างนั่งนั่งกอนน่ะนะสิยงแต่กำนันเดีออกสิยันนั้นใ,นใจมันยินแลบนะมันเรียบนะ เรียบร้อยนะนะต้องไปนะรวบรวมพ่วงเรือนั่พ่วงเรือนะนะาสีอะยรนะเรือน,นะพ่วงเรือร้องเรียกโรงเรียนงูเลื้อยโ,โรงเรือโรงเลื่อยบ้านเรือน ทุเรียนนะเสียงยามด่ะไหนมืนนั่นเขาเห็นนะออกเสียงเดยออกเสียงรักยานาผนนั่นนั่นปีก็พอการละกรามเข่อยแล้ไรเขาลัปีในกระบัวกรามเข่อในมันมีเสียงย่าเสียงปัดเสียงนักเสียงวาวในมันมีเสียงไหนนั่นแล้วเขารัดเขาพอละจังกอนมาเขารัปีในนั่งเลยในปีนนั่งเลยในพึกือทนยืนก็ปีี้น้ามันวันนก็เลยว่าปีนะก็แต่เลืทางนั่ง่อรพกนํำนำนะก็นะเพ่กนะำ เออบีลิกนี่เป็มาหยาบอ่ะมันมาหยาบซะนมันเหลือนไหลล้วนหนหลื่อนไหอ่ะนั่งก่อเกเป็นไรลนังปันขยามาอีกอ่านั่งกาอยูก็เบ่อพูกเข้าอย่างมามาหลัดจีบปองนะถูมาปิ่นีมันอาตั้งกนอยานะนั่งกานอนก็พูกนั่งคือนั่งวเจ็บอยากจะขาเจ็บมืออย่างนั้น่อยโอเคที่คือจะปุ๊บ กนะวันนะั้นวนนักันะนะอ๋อนคะ่ะทำตุ้มไปทำแทงนี่